สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับแอปพลิเคชันที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆ ให้กับทุกๆคนกันอีกเหมือนเดิมเลย ก็สำหรับแอปเกมตัวนี้นะคะ เราเคยทำคลิปเกี่ยวกับการถอนเงินไปเยอะมากๆนะคะ แบบเยอะมากจริงๆ คลิปวิดีโอนี้ก็เลยจะไม่ได้มาถอนเงินให้ดู แอปเกมตัวนี้นะคะ เพียงแค่เราเล่นเกม ก็ขึ้นชื่อว่าแอปเกมอะเนาะ ก็ต้องเล่นเกมอยู่แล้ว แต่ว่าเกมที่เราแนะนำให้เล่นเนี่ย แนะนำให้เป็นเกมเสือมังกรนะคะ คือต้องเล่นเสือมังกรไม่ก็สล็อตนะ เกมอื่นเนี่ยเราลองเล่นหมดแล้วนะคะ คือแบบมันไม่ได้เว้ย คือมันไม่ได้เลยอะมีแต่เสีย แต่ว่าเกมที่เราเล่นเราได้เนี่ยก็จะเป็นเสือมังกรนะคะ แล้วก็สล็อต สล็อตคือแจ็คพอตแตกบ่อยมาก ได้เยอะมาก เสือมังกรก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องมีเทคนิคนะคะ ถ้าใครสนใจแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ย เราแนะนำให้เล่น สอง เกมนี้ แอปเกมตัวนี้นะคะ สามารถเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็ iOS นะคะสำหรับ iOS เนี่ยจะเป็นช่วงๆนะคะ คือแบบบางครั้งก็จะแบบโหลดไม่ได้ บางครั้งก็สามารถโหลดได้ ใครที่ใช้ระบบปฏิบัติการของ iOS จะต้องทำใจนิดนึงนะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่เหมาะทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุนนะคะ เพราะว่าเมื่อสมัครสมาชิกเข้ามาเนี่ย เราจะได้เหรียญฟรีนะคะ จะได้ชิปฟรีนะคะ เพียงแค่ผูกเบอร์นะ ทุกคนต้องผูกเบอร์ก่อนนะคะ ถ้าไม่ผูกเบอร์จะไม่รับเหรียญฟรีแล้วก็ชิปฟรีนะคะสำหรับสายฟรีเราจะต้องเล่นเกมนะคะ จะต้องเล่นเกมถึงขั้นต่ำที่เขากำหนดให้ถอน ขั้นต่ำที่เขากำหนดให้ถอน แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นของเราเนี่ย เราไม่ใช่สายฟรีนะคะ เราเป็นสายเติม ถอนขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ สองร้อยถึงห้าหมื่น ต่อครั้งนะคะ ค่าธรรมเนียมของเราก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ยอดถอนวันนี้คงเหลือศูนย์ ก็คือวันนี้เราถอนเงินออกไปแล้วไงคะ คือต่อวันเขาจะแบบมีให้ถอนต่อวันต่อวันนะคะ เป็นระดับ วี ไอ พี สายฟรีก็เหมือนกันนะคะ จะต้องเล่นถึงขั้นต่ำที่เขาถอนได้นะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมของแต่ละคนไม่เหมือนกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีธนาคารเพื่อรับเงินก็สามารถผูกกันได้นะคะ เมื่อกดเข้ามาที่คำว่าถอนเงินเนี่ยเขาก็จะมีคำว่าให้เชื่อมต่อบัญชีธนาคารหรือว่าผูกบัญชีธนาคารนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปผูกบัญชีธนาคารเพื่อรับเงินกันได้นะคะสำหรับสายเติมนะคะ ก็เขาจะมีเป็นรางวัลล็อกอินนะคะ คือแบบมีให้ทุกวันเลยนะคะ วี ไอ พี รางวัลล็อกอิน ถ้าใครเป็น วี ไอ พี สามารถมากดล็อกอินได้นะคะ จะได้เหรียญฟรี จะได้ชิปฟรีทุกวัน คือแบบได้เยอะนะคะ แต่ว่าเรามาล็อกอินรับแล้วไงคะ เนี่ยวันที่หนึ่งนะคะ ใครเป็นสาย วี ไอ พี เนี่ย สายเติมเนี่ย คือสิทธิพิเศษคือเยอะมาก เยอะแบบมากจริงๆนะคะ มีทั้งรางวัลล็อกอินนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นสำหรับการเติมเงิน ค่าธรรมเนียมในการถอนก็น้อยมากๆนะคะ ยิ่งเราเติมเรามีเปอร์เซ็นต์ที่จะเล่นเกมชนะด้วยนะ ได้เงินเยอะจากแอปตัวนี้ดูจากบันทึกการถอนของเราก็ได้นะคะ คือแบบเราถอนออกไปเยอะมากๆ คือแบบเยอะมากจริงๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีเป็นโบนัสพระพิฆเนศนะคะ โบนัสพระพิฆเนศเนี่ยคืออะไรนะคะ เราต้องเล่นเกมในห้องใดห้องหนึ่งก็ได้ คือเรามีโอกาสรับโบนัสจากพระพิฆเนศนะคะจำนวน ห้าร้อยถึงสองพัน บาท เมื่อรับโบนัสแล้วนะคะ เราสามารถถอนเงินได้ทันที เพียงแค่ดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ของเรานะคะ ก็สามารถรับโบนัสพระพิฆเนศไปแบบฟรีๆนะคะ แต่ว่าจะต้องเล่นเกมก่อนนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ เป็นแอปเกมที่สามารถสร้างรายได้ ฉะนั้นเราจะต้องเล่นเกมก่อนนะคะ ถึงจะทำรายได้ให้เราได้ สามารถมารับกันได้นะคะ รับกันได้ทุกคน ใครที่สนใจนะคะ สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ วิธีการสมัครเนี่ยก็ ผูกเบอร์แค่นั้นนะคะ แต่ถ้าใครสมัครไม่เป็นเราก็จะมีลิงก์คลิปวิดีโอที่สอนสมัครนะคะ แล้วก็เป็นลิงก์คลิปวิดีโอที่แนะนำรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ แต่ว่ารูปแบบน่าจะเปลี่ยนไป จะเป็นรูปแบบตัวเก่านะคะ แต่ว่าวิธีการสมัครแล้วก็วิธีการลงทะเบียนก็ยังเหมือนเดิม สามารถไปดูกันได้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องของเราด้วย เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณค่ะ